สวัสดีครับทุกๆคนนี่ TK นะครับ ตอนนี้ TK ก็ จะไปข้างนอกไปหาอะไรกินกันนะครับ ได้นัดกับน้องชายของผมนะคะ ว่าจะไปกินข้างนอกกันกับแฟนน้องชายด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อืมติดไฟแดงอยู่ รอนานหน่อยๆครับ แต่ว่าก็โอเค วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าอัปโหลด story อาทิตย์นี้แค่วิดีโออันเดียวนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มที่จะ midterm exam กันแล้วนะครับ เริ่มที่จะมีสอบเยอะมาก แต่ก็โอเค สนุกหน่อยๆครับ มีมีอะไรทำ ไม่เหงา <laughs> ก็เห็นได้เลยว่าอาจารย์ชอบให้การบ้านให้พวกเราเยอะๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปกินข้าวที่ไหนกันนะครับ อยากจะเซอร์ไพรส์ทั้งผมกับเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าผมโชว์ใน title screen ข้างหน้ากันเลยครับว่าเออจะไปไหนกัน เดี๋ยวคอยชมกันนะครับว่าจะไปกินข้าวข้างไหนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> งงๆหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวหลังไฟแดงนี้ เดี๋ยวถ้ารับน้องแล้ว เดี๋ยวผมก็จะอัดต่อนะครับ เดี๋ยวรอกันอาจจะอยู่ที่ร้านกันนะครับ เดี๋ยวค่อยโชว์กันว่าร้านอยู่ร้านที่ผมจะไปเลือกคือร้านไหนครับ เดี๋ยวค่อยชมกันนะครับ นี่ครับทุกๆคนวันนี้พวกเราไปกินร้านนี้กันยังไม่เคยไปกินมานะครับหวังว่ามันอร่อยนะ นี่ ของที่มันมีอยู่ที่ร้านหมูกระทะนี้นะครับ มีปันกุ้งด้วย แต่สำคัญที่สุดคือมีเนื้อ <laughs> เออ ดีกว่า ดีกว่าไม่ได้อีกนะ <laughs> ตอนแรกขอเอานี้ก่อนนะนี่นะคะโอ้ยทำไมมันมืดจังอ่ะ โอเค ตอนนี้มีความแสงละ ก่อนที่มันจะมืดอีก นี่นะครับ ซูชิ มีทรายตก อืมตกอ่ะเดี๋ยว ถังขยะไหม เขาไม่มีถังขยะ เราก็ปล่อย ปล่อยธรรมชาติไป
กุ้งสุกแล้วนะ
อืม
เอาเลย
อืม อย่างนี้เลย นี่นะคะนี่ เออต้องเอียงแบบนี้หน่อยๆอะไรอีกเหรอ นี่นะคะ อืม อืม อืมต้องแบบนี้หน่อยอืม อืม
ยูกินด้วยเหรอ
มันไม่หรอกแม่ครับ
เอา เอามา
Hätte mein Tripod mitnehmen sollen. เริ่มจะค่ำแล้วนะครับเนี่ย โอ้ พวกเราอยู่นานๆหน่อย ยังมีอยู่หน่อยนะครับ
บาลีบา
<laughs> นี่นะครับของหวานของเรา อุตส่าห์กินได้ดีเหลืออีกหน่อยๆแล้ว ทุกคนได้กินเก่งมากวันนี้ อาหารก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังครับว่า อะไรดีกับอะไรไม่ดีนะครับ
ไอ
พยายามทำกับมือนะครับ
อ่านว่าอะไร
นี่นะครับ
มังกัว
โอ้ยนี่
ภาษาญี่ปุ่น
มะม่วงนะครับ อร่อย
มังโกะอย่างนี้
นี่ก็ ไอติมลิ้นสีรุ้งนะครับ อืม อร่อยดีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องแล้วนะครับ ได้อาบน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เห็นผมเราด้วย <laughs> ไม่ได้กินข้าวอยู่ในห้องนะครับ ตอนนี้ก็มาอธิบายเกี่ยวกับร้านนี้หน่อยกับข้อดีกับข้อเสียของร้านนี้ แล้วก็จะเรทด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ค่อยอัดอะไรเยอะอยู่ที่นู่น เพราะว่าลืมขาตั้งไปด้วย เอาไปด้วยก็ขอเสียดายด้วยหน่อยๆนะครับ ก็อาจจะเห็นไม่ได้เห็นหัวเราอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับร้านนี้หน่อยนะครับ ไม่ได้บอกใส่เพื่อนๆเลยว่าร้านนี้คืออะไร เออ ยุ่ง <laughs> โอเคครับ ร้านนี้ก็คือร้านหมูกระทะเกาหลีนะครับ ชื่อฮงเดนะครับ ฮงเดถูกต้องไหม เออ ถ้าไม่ถูกต้องเดี๋ยวผมเอาลงใน description นะครับ ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนและเพื่อนๆก็จะอ่านได้ว่าร้านนี้คืออะไร <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็อธิบายด้วยนะคะว่าคนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ คิดค่าน้ำค่าอาหารทุกอย่างหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ยกเว้นแต่อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะอธิบายทีหลังนะครับ ข้อเสียหน่อยๆ ไม่ใช่เยอะนะครับ โอเคครับ ข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีก็คือร้านนี้เขาได้ตั้งแบบหลายแบบได้นะครับ ก็คือมีนั่งที่นั่งข้างในหรือว่าที่นั่งข้างนอกได้นะครับ แล้วแต่คนชอบบรรยากาศยังไง พวกเรานั่งข้างนอกกัน เพราะว่าชอบอากาศแบบบรรยากาศมันจะเย็นหน่อยๆ มันก็จะมาเย็นหน่อยๆ ถ้าอยู่ข้างในมันจะแบบรู้สึกอึดแบบอับของอากาศร้อนของกระทะใช่ไหมครับ แล้วมันก็อยู่ที่นั่นมันก็รู้สึกว่าจะร้อนหน่อย ซึ่งผมก็จะเน้นเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากแบบเย็นๆหน่อยนะครับ ก็อยู่ข้างนอกนั่งอยู่ข้างนอกกันนะครับ ถ้าไม่เป็นคนที่ร้อนเหมือนผมนะครับ ก็อยู่ข้างในได้ครับ เพราะว่ามันก็จะอยู่ใกล้ๆอาหารนะ <laughs> โอเคครับ อาหารก็มีมีที่วางใหญ่นะครับ ก็คือจะเป็นหมูกับไก่กับอาหารทะเลนะครับ ได้เลือกหลายหลายอย่างได้ ซึ่งอาหารทะเลนี้ผมไม่ได้แตะต้องอะไรเลยครับ เพราะว่าไม่ค่อยกินอาหารทะเลเท่าไหร่ แต่ผมชอบกินหมูกับไก่ที่เขาหมักเฉพาะหมัก เขามีหมูกับไก่หมักซอสเกาหลีนะครับ สุดยอด โอเค นี่แหละข้อดี <laughs> สุดๆ แล้วเขาก็มีของแบบจิ๊บจอยนะครับ มันจะแบบกินจิบจิบจิบ ก็คือมีเฟรนช์ฟราย มีไก่ทอดกับซอสเกาหลี มีไก่ทอดซอสแบบคล้ายๆเหมือนพริกไทยหรือเปล่าแบบมันจะเป็นซอสแบบน้ำตาลหน่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบซอสอันนี้เท่าไหร่ครับ แต่มันแล้วแต่คนที่ชอบกันนะครับ แต่ผมได้กินเยอะก็คือไก่ทอดเกาหลีซอสเกาหลี แล้วมีซูชิด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือโอเคมีเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแบบกินจิบจิบ ได้ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นผักนะครับ เขามีผักตั้งหลายอย่าง ผักบุ้ง ผักกาดขาว ผัก สลัดหลายชนิด ก็มีพริก มีพริก แบบพริกไทย พริกเขียว พริกแบบพริกไทยนะคะ แบบใส่บนผักได้ มีกระเทียมด้วยเผื่อคนที่ชอบกินกระเทียมดิบๆนะครับ แล้ว ก็มีซอสสามรสนะครับ สามรสนี้ก็คือ น้ำจิ้มสามรสเผื่อซีฟู้ด มันจะมีน้ำจิ้ม หวาน หวานแบบ เผ็ดหวาน แต่ว่าเน้นหวานมากกว่าครับ และอีกอันนึงก็เป็นซอส ซอส เอ่อ เผ็ดเกาหลี ก็ผมก็เอาซอสเผ็ดเกาหลีครับ อร่อยดี ซอสนี้ โอเคครับ แล้วอันที่ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำก็มีน้ำอัดลมตั้งหลายชนิดที่เพื่อนๆรู้กันใช่ไหมครับ แบบสไปซ์โค้ก แฟนต้าเขียว แฟนต้าส้ม แล้วแบบเขาก็มีชาเขียว หอมมะลิก็เกี่ยวกับกระทะข้อดีก่อนนะครับ กระทะนี้ร้อนเร็วมาก ซึ่งเอาหมูใส่ปุ๊บ ไม่ ไม่นานไม่แบบไม่ต้องทอดนานเลยแบบแค่พลิกด้าน หนึ่งรอบปุ๊บกินได้เลย สุก สุกร้อยเปอร์เซ็นต์แบบโอ้โห สุกเร็วมาก เพราะว่ามันเป็นกระทะถ่านนะครับ แล้วอันนี้ข้อดีนะครับ ตอนนี้ก็มาข้อเสีย พูดเกี่ยวกับกระทะแล้วนะครับ ก็ข้อเสียของกระทะนี้ก็คือมันเป็นถ่านใช่ไหมครับ มันร้อนเร็ว ซึ่งได้ชอบกินหมูหมักใช่ไหมครับ แบบใส่แล้วปุ๊บ หมูหมักมันก็ติดอยู่ที่นั่น แล้วมันก็ทำให้ดำ ซึ่งของทุกอย่างของพวกเราก็แบบติดกับกระทะดำหน่อยๆ แล้ว ข้อดีก็คือ เอ่อ พวกเราเปลี่ยนหน้ากระทะแบบข้างบนที่รองกระทะนะครับ เปลี่ยนแค่รอบเดียวได้ อันนั้นเขาอนุญาตให้เปลี่ยนรอบเดียวได้ แต่ถ้าเปลี่ยนรอบสองรอบสาม ต้องจ่าย เผื่อบางคนอาจจะข้อเสียกันนะครับ แต่ว่าเผื่อผมไม่ข้อเสียนะครับ เพราะว่าถึงกระทะมันดำสักทีแบบดำเต็มๆอ่ะ พวกเราก็เปลี่ยนรอบ รอบแรกของพวกเรา พวกเราก็แทบเกือบจะอิ่มกันแล้ว เพราะว่า พวกเรากินกันเยอะมาก แค่รอบแรกพวกเรากินกันเยอะแล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นรอบ รอบแรกไปแล้วใช่ไหมครับ แบบใกล้จะอิ่มแล้ว ก็คือ คุ้มกับพวกเราครับ อันนี้ผมไม่ได้เน้นข้อเสียกับกระทะนะครับ แค่ข้อ ข้อดีก็คือกระทะอย่างเดียวก็คือมัน ร้อนเร็วมาก ของหวานก็ ข้อดีกับข้อเสียของแล้วแต่แต่ละคนนะครับ เพราะว่า <coughs> ของหวานก็ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ มีผลไม้กับ มี ไอติมสองรส แล้ว มีอะไรจิ๊บจ้อยเหมือนอะไรนะ อ่าของหวานของไทยที่ใส่ น้ำแข็ง อะไรแบบนั้นผมไม่ไม่ค่อยสนใจอะไรเยอะของหวานครับ เพราะว่าผมแค่ไปกินของของ เกาหลีครับ เพราะว่าถ้ากินตรงนั้นเสร็จแล้วผมก็เกือบจะอิ่มก็กินไอติมแค่สองรสอันนั้น รสที่เขามีก็คือมะม่วงกับ เรนโบว์ไอซ์กินแล้วก็ อิ่มจบ ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะ rate นะครับ ร้านนี้ผม จะ rate ยังไงดีล่ะ เพราะว่าผมไม่ได้มี ที่จริงไม่ได้มี bad experience เลยนะครับแบบ นิสัยของพนักงานดีมาก เติมทุกอย่างเรียบร้อยดี <coughs> โต๊ะอาจจะเล็กไปหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าแบบไปกันสามคนโต๊ะแบบสีแดงอันนั้นนะมันเล็กหน่อย อืม อาจจะแค่เสียข้อเสียนั้นหน่อยๆ ให้ห้าดาวเต็มก็ไม่ได้ หรือว่าให้ได้อะ ไม่มีข้อเสียนะ ให้เต็มห้าดาวดีกว่า เพราะว่า ไม่มีอะไรข้อเสียที่อยู่ที่นั่น มีแค่แต่ของดีๆ ที่ผมได้จำเอาไว้ ดีมากเลยครับ ชอบมาก จะเน้นให้เพื่อนไปนะครับ คนที่ชอบกินอาหารแบบหมูกระทะเกาหลีนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้า เองครับ ดีมาก <coughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ จบลงแล้วนะครับ เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นหวัดหน่อยๆละ เดี๋ยวไปกินยาก่อน ก่อนที่จะเป็นหวัดช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นหวัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะ midterm สอบ midterm ละ งานเยอะมาก งานยุ่งด้วย ขอให้มันผ่าน พ้นผ่าน สองสาม อาทิตย์นี้ก่อนครับ เดี๋ยวถึงจะได้แบบ ชิลๆไปหน่อยๆ แค่ชิลๆก็แค่ที่สองอาทิตย์เอง <laughs> โอเคครับ จบลงแล้วนะครับ อย่าลืม subscribe และแบบ แบบบอกใส่เพื่อนๆด้วยนะคะว่าดู channel นี้สนุกจังอะไรแบบนั้น <laughs> ได้ไป ดูที่อื่นร้านหมูกระทะอื่นๆ ไปแนะนำกันให้เพื่อนๆรู้ว่า มีร้านหมูกระทะตั้งหลายแบบด้วยนะครับ โอเคครับ จบลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ